จีนลดการนำเข้าธัญพืช กระทบมันสำปะหลังและข้าวประเทศไทยแน่นอนมีหวังถูกให้ส่งออกไทยปีหน้ากับ2ผลิตภัณฑ์นี้ชะลอตัวนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค สถานีบริการน้ำมัน PT
จีนลดการนำเข้าธัญพืช กระทบมันสำปะหลังและข้าวประเทศไทยแน่นอนมีหวังถูกให้ส่งออกไทยปีหน้ากับ2ผลิตภัณฑ์นี้ชะลอตัวนะครับ ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยฮะเปิดเผยเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าประเทศจีนเนี่ยนะครับเจอภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงมาในปีนี้ค่อนข้างจะมาก และด้วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านของสภาวะภูมิอากาศไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญหรือว่ามันผิดเวลาผิด เรียกอะไรอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ประเทศจีนเนี่ยฮะตัดสินใจเนี่ยครับนำเข้าพวกธัญพืชธัญพืชนั้นเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า commodity นะฮะก็หมายถึงเป็นพวกวัตถุดิบ ที่ใช้ในการนำไปผลิตนะฮะยกตัวอย่างเช่นข้าวโพดอะไรต่างๆเนี่ยไปผลิตเป็นอาหารสัตว์เนี่ยอยู่ในกลุ่มเรียกว่าธัญพืชนะฮะจีนเนี่ยลดการนำเข้าธัญพืชลงในปีนี้ครับ ด้วยเหตุผลเพราะว่าเศรษฐกิจจีนปีนี้เป็นปีที่ยากลำบากอีก1ปีเหมือนกันในรอบหลายกว่า10ทศวรรษที่ผ่านมานะฮะทุกคนทราบดีนะฮะเศรษฐกิจจีนตอนนี้มีทั้งวิกฤตหนี้อสังหาริมทรัพย์มีทั้งเรื่องของวงการเทคโนโลยีได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะฮะรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจก็ชะลอตัวลงไปหนักภัยแล้งก็กลายเป็นปัจจัยที่โถมเข้ามาสำหรับจีนแผ่นดินใหญ่เด็กจีนเกิดใหม่ต่ำที่สุดในรอบกว่า60ปีตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้ทุกคนก็ห่วงว่าตลาดที่ใหญ่ 1,400 ล้านคนเนี่ยนะครับกำลังจะเป็นตลาดของสังคมผู้สูงอายุขึ้นไปเรื่อยๆรวมไปถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างภูมิรัฐศาสตร์นะฮะแน่นอนครับไม้เบื่อไม้เมากับอเมริกาและยังมีปัจจัยแทรกซ้อนนะครับสงครามที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งยูเครนรัสเซียแล้วก็ในส่วนของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสซึ่งจีนเองก็พยายามรักษาบทบาท ของการเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศคานอำนาจกับอเมริกาเนี่ยนะฮะทั้งหมดมันประดังประเดหมดเลยนะครับจนทำให้เศรษฐกิจจีนเองก็ชะลอตัวนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่างนี้ครับปรากฏว่า ปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีปัญหาและต้องนำเข้าธัญพืชลดลงเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็เกิดขึ้นอีกจุดหนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ยนะครับคำสั่งซื้อหรือการบริโภคธัญพืชในประเทศจีนนั้นชะลอตัวลงอย่างหนัก เลยทำให้ ประเทศที่เป็นคู่ค้าซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในอาเซียนในการส่งธัญพืชเข้าไปเนี่ยนะครับชะลอตัวลงไปด้วยเลยสิครับตรงนี้นะศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเลยบอกว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็อีกประมาณสัก2เดือนไม่เต็ม2เดือนดีนี่นะครับ จีนเองเนี่ยลดการนำเข้าธัญพืชแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้นะฮะการส่งออกของธัญพืชจากไทยไปจีนเนี่ยจะหดตัวลงด้วยโดยเฉพาะ2สินค้าสำคัญครับมันสำปะหลังกับข้าว มันสำปะหลังนะฮะในปี 66 คาดว่าส่งไปจีนจะติดลบถึง 15% โอ้โหไม่น้อยนะครับนะฮะเหลืออยู่แค่ 2,429 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วนข้าวไทยไปจีนจะติดลบถึง 8.5% เยอะครับ เยอะมากๆเลยนะครับนะฮะเหลืออยู่แค่276ล้านดอลลาร์สหรัฐ และปีหน้าเป็นไง ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยก็บอกว่าในปีหน้าก็เหมือนกันนะปีนี้ถ้าดูจากฐานส่งออกมันสำปะหลังกับข้าวไปจีนจะติดลบ2หลักแล้วปีหน้าก็ยังติดลบแต่อาจจะไม่หนักเหมือนอย่างปีนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือว่า จีนเองเนี่ยจะกลับมาเน้นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างผลผลิตต่อไร่ของทั้งมันสำปะหลังและข้าวเพิ่มสูงขึ้นอีกในแง่ผลผลิตต่อไร่นะฮะหรือที่เรียกกันว่า productivity เขาไม่ได้เน้นเกี่ยวเรื่องปริมาณแต่ว่าทำยังไงเนี่ยจะเป็นผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นอันนี้เป็นโจทย์ที่บ้านเราต้องระวังเลยล่ะครับเพราะว่าถ้าจีนตัดสินใจกลับมาวิจัยพัฒนาและเพิ่มผลผลิตตัวเอง ถามว่ามีความจำเป็นไหมที่ต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอาจจะไม่จำเป็นเลยครับถ้าผลผลิตต่อไร่ของเขาเกิดขึ้นมาชนะและสูงกว่าซะด้วยซ้ำไป 2 ปรากฏการณ์ของความเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศในเอลนิโยจะมีต่อในปีหน้านะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกคนก็กังวลเช่นเดียวกันว่าในปี 67 ก็เลยมองว่ามันสำปะหลังที่จะไปไทยเนี่ยนะยังจะลบต่อด้วย คือจะลบประมาณ 4.5 ถึง 8.6% หลังจากปีนี้มันสำปะหลังไปจีนเนี่ยติดลบถึง 15% ข้าวไทยก็เหมือนกันปีหน้าไปจีนเนี่ยนะครับก็อาจจะติดลบตั้งแต่ลบ4จนถึงลบ 7.6% หลังจากที่ข้าวไทยปีนี้ไปจีนจะลบถึง 15% นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลที่ว่าจีนลดการนำเข้า 2 ปัจจัยในการผลิตไม่เอื้อเลยในการที่จะเพิ่มผลผลิตของเราสู้กับเขานะครับ3ปรากฏการณ์ของความเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาวะภูมิอากาศทำให้ผลผลิตและเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่คาดและที่สำคัญคือมันเกิดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรใน2สาขานี้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเท่าที่เห็นด้วยนี่นะฮะก็ควรจะต้องดูครับว่าจะเลือกตลาดไหนและจะพัฒนากันอย่างไรนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดการส่งออกของจีนที่ดูว่าจะกระทบกระเทือนมาถึงประเทศที่เป็นฐานการผลิตโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงของทางด้านธัญพืชข้าวนะฮะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการเป็นวัตถุดิบนำไปผลิตสินค้าต่อเนี่ยนะครับก็ถือว่าปีหน้าเตรียมตัวกันนิดนึงผมถามท่านผู้ชมไปใช่ไหมครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงก็อย่าลืมตอบคำถามนี้ด้วยนะครับแต่เมื่อสักครู่เป็นคำถามที่ บอกว่า นิด้าโพลเนี่ย นะบอกว่าผลสำรวจออกมาชัดว่าไม่ต้องมีเกณฑ์รายได้ นะฮะไม่ต้องมีการกำหนดรัศมีของการใช้จ่ายเงินนะครับไม่ต้องมีเกณฑ์รายได้ไม่ต้องมีเกณฑ์อะไรพวกนี้เลยท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเงินดิจิตอล 10,000 ไม่ต้องมีการกำหนดเกณฑ์รายได้ไม่ต้องมีการกำหนดอาชีพนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกำหนดวงรัศมีในการแจกใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยครับใครไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งเข้ามานะครับ